ส่วน theme play ของเรานะครับพอเวลาเรามองจาก top down analysis ลงมา theme play ของเราเนี่ย ก็จะมาจาก 3 เรื่อง 1. เราดูเรื่องของ GDP ก่อน เราค่อนข้างคาดหวังในฝั่งของตัว consumption investment government spending เราไม่ได้คาดหวัง export กับ import เพราะมันยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก เพราะฉะนั้น C I G เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราอยู่กับ Tasco โอสถสภา ติดล้อและ CPALL นะครับ จะเห็นได้เลยว่าหน้าหุ้นของเราไม่ได้มี export กับ import มากนัก เพราะมันยังไม่ชัดเจน แต่ C I G ก็จะลงลิงก์ลงมาที่ Tasco โอสถสภา ติดล้อแล้วก็ CPALL อันนี้ธีมแรกก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 จะสังเกตได้เลยว่าเราไม่ได้บู top line มากนัก นะครับ แต่เราจะหาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ cost control เพราะอย่างปีหน้าเศรษฐกิจไทยถ้าสภาพคล่องของ loan growth ไม่ปล่อยไปจริงๆอ่ะไปลิงก์ไป boost top line ยาก นะแต่เราจะหาบริษัทที่เก่งในเรื่องของการ control cost เลยเป็นธีมที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอา2ธีมมารวมกัน CIG กับการ control cost ก็จะได้หน้าหุ้นมา 4 ตัวนี้ นะครับแต่พระราม 9อาจจะไม่ได้เข้าธีมนะแต่พระราม 9มันเป็น long term conviction call ของเรา แต่ 4 ตัวบนก็คือ Tasco โอสถสภาติดล้อ CPALL จะเข้าธีม top down analysis ของเราลงมาว่า 1 เรามองเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่คือภาพใหญ่ของตัว stock pick นะครับ